มีเขาก็ว่า โอ้ย มันอยากเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขาบ่คั่วไว้บ่อันนี้
โอ้ย หอมเด้ สบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้
อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พวกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละ
กำลังปิ้งปลา
สั่งปิ้งหมูพุ่นน่ะ โอ้ย ได้ใหม่ๆ เนาะ มันก็น่าจะไปกิน
สิคั่วจิหล่อพี่น้องเอ้ย
ปลาแข่พี่น้อง เคยเห็นบ่ปลาแข่
แม่นติ
แม่น
แน่ใจ
แต่ว่าตัวใหญ่มันนี่ 20-30 โลพุ้นก็มีนะ แต่ตัวใหญ่มันสิบ่ลายแบบนี้ มันสิแบบ
เอ้า
อันนั้น มันสิอันนั้นไป
ไผเกาะ แม่ มันมาคือไหม้แท้ คั่วจิหล่อใส่รสดีพี่น้อง ใส่น้ำให้หน่อย พอได้ซดน้ำ มันก็สิแซ่บเข้ากัน เขาบ่ได้ไปเยื้องตั๊กแตนบ่เฮ้ย สาคร
มื้อแลงไปน่ะกว่า ไปสู่เขาน่ะกว่า
ไปดอนเถียงเธอบ่เฮ้ย
ตั๊กแตนหยัง ตั๊กแตนอันโตสีแดงๆ นะ ใบเลี้ย ใบกุงนะ ฮะ
แตน
เออ มันคือตั๊กแตนโม่นี่ได้
คล้ายๆ คืออันใบกุงนั่นแหละสิ มันอยู่ตามป่ากุง
ไผ
แสดงว่าลาวมักข้าวต้ม ต้มให้ลาวกินโลด ต้มใส่ไข่นะแม่
อ่อนๆ บ่ ตอนเพลสิลวกมาม่าให้
เอ้า มาม่าอีกแล้ว ปิ้งปลาพี่น้อง คั่วจิหล่อ แกงอึ่งตั้งแต่มื้อคืนนี้
ลวกใส่ผัก เออ หัวผัก
มาเด้อ
ฮะ กินปิ้งปลา
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง สามคน นางโพ กินโลดแม่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ อุ้ย ปิ้งปลาเพี้ยซ้ำนี่
ปิ้งปลาเพี้ย
เพี้ยคืออะไร
ปลาอีหยังเกาะ ปลาอีตู่น่ะบ่ เขาเจ้าเอิ้นปลาอีตู่บ่
ปลาเพี้ยน่ะก็ปลาอีตู่
คั่วจิหล่อ
ปิ้งปลาเพี้ย ขั่วอึ่ง ขั่วจิหล่อ
แจ่วนี่ใส่น้ำปลาแดกอยู่
ใส่ ใส่น้ำต้มอึ่ง
ใส่น้ำปลากะแซ่บเว้ย
ใส่น้ำต้มอึ่ง
แจ่วน่
ะ บ่มีน้ำ สอง
ใส่มัน เอ้า
อยากกินอึ่งหากบ่กล้า
กิน ใส่น้ำปลากะแซ่บ แจ่วขั่ว
นี่แหละ ปิ้งกินจังซี่แหละมันแซ่บนะ ปลาเพี้ยแม่ เฮาบ่มักเฮาเนาะ ลาบอะ
บ่ลาบมันก็แซ่บกว่าปลาอื่นเนาะ มัน
ลาบมันก็แซ่บเนาะ ปลาเพี้ย
มันขม
เอ้า ก็แนวมัน
ปลาเพี้ยมันส่ำกับปิ้งหมูโลด
ยมไผสิมอด จิหล่อก็กุลุกุลุอยู่เนาะ ใหญ่ไวเลย ซดแม่ อัน คั่วอึ่ง
อิ่มอึ่งอะ <coughs> บ่แม่นหากะได้กินน่ะบ่ ปลาเพี้ยน่
ะ หากะสิได้กินนี่แหละ
เขาขายโลละ 200
นั่งกินข้าวปบไก่
แต่ว่าไปตลาดฝั่งไทยเห็นหลายเนาะ ปลาเพี้ย ตัวละโล 2 โล 3 โล
ได้ขึ้นมาใหม่ๆ นะ เฮาอยากได้อยู่
ได้ใหม่ๆ มานึ่งกินเฮ้ย
อันนี้มันเปื่อยหมดแล้ว
บ่ ถ้าอยากได้ใหม่ๆนะ สั่งเขาเจ้าพวกหาปลา เขาเจ้าได้มาแล้วเขาเจ้าสิผูกไว้ในแม่น้ำเลย เอาเชือกผูกไว้
โล 150
ได้บ่
ได้
บ้านดงดอกไม้นะ โล 150
แม่นละ ช่วงปลาหลาย
ตัวน้อยตัวใหญ่
ดอกไม้เขาเจ้าขายเป็นกิโล
ตอนนั้นขึ้นมาเลย มื้อที่ขึ้นมากรุงเทพฯ มาจุน มันซื้อเอาตัวหนึ่งอะ 3 โล 600 ตัวโล 200 ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่หลายกะมันมันก็ใช่ละ
ปลาถ้าใหญ่เกินก็บ่แซ่บ มันเป็นปลาเฒ่า พอดีแบบพอดีกิน
มันมัน มันใหญ่หลายกะ
พ่อเราบ่กินบ่สมัครปลา เนาะ ที่ว่าเป็นเศรษฐีเหรอ
มันใส่อะไรดึงออกไปเลย โอ๊ย
ปิดก็บ่ปิด
ปิดมันยังเสียดาย เสียงไก่ขัน เขาไปแต่เฮิงแล้วบ่แม่ แกงอึ่ง ท่านผู้ชม มีก้างหน่อย ปลาอีตู
ปลาอีตู ปลาเพี้ย มันคือกันแล้วกับปลาสร้อยปลาสะอี
ปลาอีหยังนะ อันในคลองคล้ายๆ กับปลาสวาย เขาเอิ้นปลา
ปลายางได้ไหม
ปลายาง ขอมันอันเดียวกันเนาะ ปลาอันสวาย
คนละสายพันธุ์
แม่นบ่ ขอมันคิดว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าต่าง แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในแม่น้ำ ปลาอันนั้นก็ยามมันขึ้นหลายกันนะ เขาจะอันใส่
ปลายาง
ใส่ป้อมปลาช่วงนั้นไว้ขึ้นมา
มันขึ้นเป็นหมู่
เขาขายกิโลละ 100 นะ
แกงก็มันมัน
ปลาอันนั้นมันสิมัน
ปลาหยังก็มันเบิดอยู่คลอง มันได้กินอาหารดี
หนังมันแซ่บเนาะ ปลา
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณเบิดทุกคนที่ติดตาม ฝนหากะตกเทื่อเดียว คันตกมาอีกสองสามเทื่อนี่ พอสิได้ระเบิดป่าให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวก็แห้ง อันนี้นะ ฝนตกส่ำนี้นะ
แตกเบิดแล้วป่าเนาะ
แตกเบิดแล้วป่า